ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ระบบสาธารณสุขของไทยพัฒนาไปมาก จนเรียกได้ว่าไทยเราเป็นประเทศที่มีระบบสาธารณสุขที่ดีประเทศหนึ่งของโลก ดูได้จากวิวัฒนาการทางการรักษาพยาบาลที่ก้าวหน้า รวมถึงสถานพยาบาลที่เข้าถึงทุกพื้นที่ มาดูที่ตัวเลขสถิติการเสียชีวิตของคนไทย การเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อต่างๆ อาทิ ไข้เลือดออก โรคตับอักเสบก็ลดลงเช่นกัน ในเมื่อสถานการณ์ทุกด้านดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง แต่คำถามคือ ทำไมตัวเลขผู้เจ็บป่วยที่เข้ารับการรักษาพยาบาลกลับไม่ได้ลด ปัจจุบันปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพของประชากรโลกได้เปลี่ยนแปลงไป สาเหตุของการเจ็บป่วยไม่ได้มาจากเชื้อโรคเป็นหลัก แต่หากเกี่ยวพันกับวิถีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ตัวอย่างสถานการณ์ของไทยที่ชัดเจนคือ คนไทยอายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนเพิ่มขึ้น สอง เท่าตัว เมื่อเทียบกับในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมา และหากเปรียบเทียบในระดับภูมิภาค พบว่าคนไทยอ้วนสูงสุดเป็นอันดับสองจากทั้งหมด สิบ ประเทศอาเซียน ซึ่งภาวะน้ำหนักเกินและโรคอ้วนไม่ได้เกิดจากเชื้อโรคหรือพันธุกรรม แต่เกิดจากสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่แย่ลง ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมการบริโภคอาหารที่ไม่ดีต่อสุขภาพ อาทิ อาหารฟาสต์ฟู้ด น้ำอัดลม และอาหารที่ขาดคุณค่าทางโภชนาการ รายงานสุขภาพคนไทยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ระบุว่า โรคอ้วนถือเป็นสาเหตุให้เจ็บป่วยและเสียชีวิตก่อนวัยอันควรจากโรคไม่ติดเชื้อ หรือโรคในกลุ่ม เอ็น ซี ดี เอส Non-Communicable Disease อาทิ เบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคตับ โรคมะเร็ง โรคซึมเศร้า และโรคข้อเข่าเสื่อม โดยคนอ้วนมีโอกาสเป็นโรคเหล่านี้มากกว่าปกติ สองถึงสาม เท่า ซึ่งโรคเหล่านี้ไม่ได้มีเชื้อโรคเป็นต้นเหตุ แต่มีสาเหตุมาจากไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต สิ่งแวดล้อม และเงื่อนไขชีวิตของแต่ละบุคคล เป็นตัวกำหนดการเกิดขึ้นของโรคไม่ติดเชื้อต่างหาก ที่น่าตกใจคือ ตัวเลขค่าเฉลี่ยการเสียชีวิตจากโรคเหล่านี้ของคนไทยสูงถึง เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ รวมถึงปัจจัยทางสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปในหลายมิติ เช่น โครงสร้างประชากรที่ปัจจุบันจำนวนเด็กแรกเกิดน้อยลง ในขณะที่ทำให้จำนวนผู้สูงอายุมีมากขึ้น สังคมไทยจึงกลายเป็นสังคมผู้สูงอายุเต็มรูปแบบ หรือโครงสร้างเมืองที่เปลี่ยนไป ห้างสรรพสินค้าที่ผุดขึ้นอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมที่น่าสนใจถูกรวบรวมไว้ภายในห้างสรรพสินค้า ดึงดูดใจคนรุ่นใหม่ ให้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เสี่ยงต่อปัญหาสุขภาพมากขึ้น ตัวอย่าง นาย เอ ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตแบบหนักหน่วง ไม่ห่วงสุขภาพ นาย เอ ไม่ชอบออกกำลังกาย ทำงานหน้าจอมากกว่าวันละ แปด ชั่วโมง มื้อเที่ยงก็ชอบ upsize แฮมเบอร์เกอร์เพื่อความคุ้มค่า และสูบบุหรี่จัดเวลาเครียดเรื่องงาน พอเลิกงานก็ชอบไปสังสรรค์กับเพื่อนฝูง ดื่มเหล้าจัดและนอนดึกเป็นประจำ ไม่กี่ปี นายเอก็ป่วยเป็นโรคหัวใจ โรคตับแข็ง และมะเร็งในระยะยาว หรือนางสาวบี ดูแลสุขภาพดีแค่ไหน แต่ถ้าสิ่งแวดล้อมไม่เป็นใจก็ป่วยได้เช่นกัน นางสาวบีชอบออกกำลังกาย และมักจะตรวจสุขภาพเป็นประจำ แต่เมื่อต้องนั่งรถเมล์ฝ่ารถติดมาทำงาน ทำให้นางสาวบีต้องสูดดมควันพิษทุกวัน มื้อเที่ยงออฟฟิศมีสวัสดิการอาหารเที่ยง แต่เมนูที่มีก็ไม่หลากหลาย หวานจัด เค็มจัด มันจัด บ่อยครั้งก็ต้องทำงานล่วงเวลา จนลืมทานมื้อเที่ยงและมื้อเย็น เหล่านี้ล้วนเสี่ยงต่อการเป็นโรค เอ็น ซี ดี เอส จำพวก โรคมะเร็งปอด โรคไตวาย หรือโรคกระเพาะอักเสบ ดังนั้น ปัจจัยที่กำหนดสุขภาพหลักๆ เป็นปัจจัยทางสังคม รองลงมาคือสิ่งแวดล้อม ปัจจัยทางกายภาพและพันธุกรรม ส่วนการบริการทางการแพทย์ มีส่วนช่วยในการรักษาโรคเหล่านี้เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น การตระหนักและสนใจปัจจัยที่มีผลต่อสุขภาพที่แท้จริง จึงมีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของคนไทย และความเข้าใจว่าทุกปัจจัยแวดล้อมล้วนเกี่ยวพันกับสุขภาพ ก็จะนำไปสู่การปรับพฤติกรรมและสิ่งแวดล้อม ให้สอดคล้องและเหมาะสมกับวิถีชีวิตของตนเอง ซึ่งทั้งหมดนี้คือภารกิจของสสส และภาคีเครือข่าย เราพยายามจุดประกาย กระตุ้น สาน และเสริมพลัง เพื่อให้คนไทยทุกคนบนแผ่นดินไทย มีขีดความสามารถ สังคม สิ่งแวดล้อม ที่เอื้อต่อการมีสุขภาพที่ดี และนั่นคือการสร้างเสริมสุขภาพแบบสสส.
สสเองก็ถูกจัดตั้งขึ้นเป็นองค์กรรัฐที่มีรัฐมีกฎหมายเฉพาะเลยแล้วก็ส่วนหนึ่งก็นำภาษีบาปจากสินค้าที่ทำลายสุขภาพเนี่ย มาเป็นกองทุนในการที่จะดำเนินงานในการที่เชื่อมประสานกลไกรัฐต่างๆกลไกวิชาการกลไกเอกชนต่างๆให้มาร่วมกันทำงานที่ซับซ้อนเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่นโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือที่เรียกว่า เอ็น ซี ดี นะครับอย่างเช่นเรื่องเบาหวานเรื่องมะเร็ง เนี่ยสัมพันธ์กับการกินการอยู่ทั้งนั้นเลยนะครับหรือการเคลื่อนไหวร่างกายเราที่ไม่เพียงพอ พวกนี้ไม่ได้แก้ง่ายๆโดยการสอนสั่งเหมือนกันนะครับ ทำไมคนเราถึงเคลื่อนไหวน้อยลง หยุดนิ่งหน้าจอมากขึ้น มีบริบทของสิ่งแวดล้อมสำคัญนะครับการจะทำให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรมหรือแม้แต่การกินอาหารขยะการกินหวานมันเค็มสูง ความรู้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ก็ไม่พออีกการทำให้เงื่อนไขของการมีพฤติกรรมดังกล่าวการกินอาหารดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นได้ง่าย ซึ่งต้องพึ่ง หลายๆเรื่องมากนโยบายระดับชาติระดับองค์กรระดับท้องถิ่นหรือ การ กระตุ้นเตือนการให้ชุมชนเองเข้ามามีส่วนร่วมนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับมันเป็นมิติสังคมวัฒนธรรมเยอะเลยบวกกับมิติอื่นๆเช่นมิติของทางกฎหมาย ซึ่งพวกนี้ต้องทำความเข้าใจกับสังคม ทำความเข้าใจกับผู้กำหนดนโยบายต่างๆที่ออกมามาตรการหลากหลายเหล่านี้นะครับต้องการการทำงานร่วมต้องการผู้ที่ประสานภาคส่วนซึ่งมีอำนาจต่างๆกัน นะครับมาประสานกันให้เกิดผลครับสสเองเกิดขึ้นมาเพื่อประสานการทำงานในภาคส่วนต่างๆเหล่านั้นครับเพื่อนำไปสู่การสร้างเงื่อนไขชีวิตสิ่งแวดล้อมที่จะทำให้พฤติกรรมเสี่ยงต่างๆลดลง เรื่องสำคัญมากๆเลยก็คือเรื่องการเป็นหุ้นส่วนเจ้าของสุขภาพของตนเองของสังคมด้วยกันนะครับแล้วก็เข้ามามีส่วนร่วมจากภาคส่วนต่างๆไม่ได้ยกให้เป็นเรื่องของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งวิชาชีพใดวิชาชีพหนึ่งแต่ขึ้นกับ ผู้มีบทบาทด้านต่างๆที่จะทำให้เงื่อนไขชีวิตหรือสิ่งแวดล้อมเนี่ยเอื้อต่อการมีสุขภาพดีของคนไทยสสเองเป็นองค์กรที่จะเข้าไปมีบทบาทในการสนับสนุนให้ทุกท่านเข้ามาช่วยกันเป็น ผู้สร้างสุขภาพให้ตัวเองชุมชนและสังคมนะครับเรามีโครงการปีละมากกว่า สองพัน โครงการ ทั้งในโครงการที่เราไปชักชวนหุ้นส่วนสำคัญสำคัญในการจะ สร้างเงื่อนไขในให้สุขภาพของประชาชนดีขึ้นและในส่วนที่เราเปิดรับ ในส่วนที่มีคนเสนอโครงการดีๆเข้ามานะครับนอกจากนั้นเองเราก็ยังมีศูนย์เรียนรู้ที่เป็นที่แลกเปลี่ยนให้คน เข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กัน เราหวังว่ากิจกรรมต่างๆเหล่านี้จะเข้าถึงคนส่วนใหญ่นะครับให้เข้ามาช่วยเป็นนักสร้างเสริมสุขภาพด้วยกัน